ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะผมพาท่านผู้ชมมาที่บ้านของแฟนผมนะครับ หรือว่าเป็นสำนักงานการอัด การคลาสเกมของผมณปัจจุบันณตอนนี้ สำหรับวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาไขข้อข้องใจนะครับว่า ทำไม ในคลิปของผมนะครับถึงมีเสียงแทรกเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเสียงจิ้งจกเสียงน้องหมาครับหรือว่าเสียงพูดคุยเสียงกรนเสียงอะไรก็แล้วแต่นะฮะอยากให้ท่านผู้ชมได้รู้สาเหตุนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเอาละฮะ ผมต้องลุกจากตรงนี้ซะแล้ว อาจจะเสียงดังหน่อยอ่ะชะชะชะอันนี้เจ้าตัวกำไล นี่เจ๊กำไลครับเจ๊กำไลของเราน่ารักซะไม่มีนะฮะ อยู่มาหลายปีแล้วด้วย ส่วนตัวนี้ กระหล่ำครับชื่อกระหล่ำปีนะครับโอ้โห มีอะไรสักอย่างมาขายด้วยนะฮะ อาจจะได้ยินเสียงเพลงดังๆนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นเขากำลังจัดงานบวชอยู่นะครับอ่า วันนี้ก็เลยเงียบเหงาครับทางบ้านไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านเพราะไปร่วมงานบวชกันนะฮะ อันนี้คือสภาพบ้านครับให้ดูแบบผ่านๆครับผ่านแบบรวดเร็วฮะอันนี้ถุงทองนะครับผมโอ้นอนนอนหลับกันเชียวอันนี้รถออกปฏิบัติการนะครับผมการฉีดยาโดรนนะใช้โดรนในการฉีดยาพ่นยานะครับให้กับพืชต่างๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมต้องเดินออกไปข้างนอกก่อนให้เห็นสภาพบ้านก่อนนะครับ นี่ ขั้นสุดนะครับบอกเลยขั้นสุดนะครับเป็นบ้านทรงไทยนะครับผมด้านล่างเป็นปูนด้านบนเป็นไม้นะครับ เข้ามาในบ้านครับ ขึ้นไปชั้นสองครับอ่า มันก็จะโล่งๆอย่างนี้ครับโล่งโล่งมากครับนี่ไม่มีประตูไม่มีอะไรกัน เดินขึ้นไปเดินขึ้นไปอุ๊ย สะดุดสะดุดบันไดนิดนึงครับอันนี้คือชั้นสองนะครับ แล้วก็ เนี่ย สำนักงานผมคือนี่เลยครับ ไม่มีอะไรกั้นเลยนะฮะสักอย่าง <laughs> เป็นแบบว่าห้องโถงนะครับตรงบริเวณนี้นะครับห้องโถงนะฮะ ขึ้นมาจากบันไดนะครับ โผล่โจโบะ เป็นที่อัดเลยนะครับฝั่งนี้ก็เป็นประตูประตูออกไประเบียงด้านนอกครับ แล้วก็ดูระเบียงด้านนอกน่ารักมาก ยังไม่ได้ปูเลย สะอาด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 สดใสเลยนะครับ โอ้อันนี้เป็นเล้าหมูเก่านะครับน้องหมูไปหมดแล้วนะครับ เนื่องจากโรคนะครับผมอ่าไม่เหลือแล้ว ก็ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นที่เลี้ยงไก่ไข่นะครับเอามาเลี้ยงสี่ห้าตัวเอง ตรงนั้นเลี้ยงเป็ดนะครับอันนั้นโรงสีนะครับผม อ่าอันนั้นเป็นห้องเก็บอ่าพวก ยานะครับยาสารเคมีอะไรเงี้ยที่ใช้กับพืชพันธุ์นะครับผมประมาณนั้นนะฮะ อ่า นี่ฮะ ไขข้อสงสัยเลยว่าทำไมมีเสียงเข้ามาครับ ที่ทำงานผมฮะที่อัดเกมผมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วนี่ <laughs> บันไดเลยครับไม่มีเป็นห้องนะครับไม่ได้มีเป็นห้องของตัวเองนะครับขึ้นมาก็ โป๊ะเป็นที่อัดเลยนะครับส่วนห้องนี้ห้องน้องโต้ครับอ่าห้องน้องโต้ อันนี้ห้องพิเศษครับอ่าฮะ นั่นแหละครับเป็นสาเหตุว่าทำไมผมถึงอัดตอนกลางคืนเนี่ยเบามากครับเพราะว่าถ้าเกิดผมพูดดังนะครับเดี๋ยวก็ไปเข้าห้องเขารบกวนพี่เขาด้วยนะครับมันไม่ดีนะครับแล้วก็อาจจะรบกวนน้องโต้อีกต่างหากนะครับ อ่าประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ที่ทำไมมีเสียงหมาเข้าครับ พื้นมันเป็นพื้นไม้ใช่ไหมฮะถ้าสังเกตดูดีๆครับ มันจะ มันจะมีรูครับริกๆนะครับผมนั่นเลยครับมันเป็นช่องที่เสียงสามารถเข้ามาได้ อันนี้ผ้าเช็ดเช็ดเท้าไปไปไปลุกลุกไปโอ้ แล้วดูสภาพที่ทำงานผม ก็จะมีกาแฟอยู่ขวดหนึ่ง ไม่ได้ครับเพราะว่าต้องอัดกลางคืนนะอัดเกมกลางคืนตั้งแต่ห้าทุ่มเที่ยงคืนรอ render งานรออัดงานยันกว่าจะได้นอนตีสามครับตีสามกว่าจะได้นอนฮะมีน้ำขวดหนึ่ง นะมีชื่อไว้ด้วยสลักเอาไว้ครับ โอ้ยนี่ เละเละไปหมดฟงฝุ่น คือที่นี่ฝุ่นเกาะไวมากครับ ฝุ่นเกาะไวจริงๆฮะ ดูดิ แม่เจ้าความความเป็นฝุ่นความเป็นละเอียดของฝุ่น มาเต็มเลยแมทเมิดอะไรไม่ค่อยได้เก็บรกรกมากครับสำนักงานขยะก็ว่าได้ครับผม อันนี้ด้านล่างเป็น อุปกรณ์ป้องกันน้องยุงนะฮะเรียกซะสวยหรูเลยยากันยุงนะครับนี่เลยตัวนี้ ควันน้อยนิด ควันน้อยนิดที่แบบพอจุดแล้วควันมันไม่น้อยมันเยอะมากเยอะจริงๆนะครับ คอมตัวเก่งของผมนั่นเองนะฮะ ใช้มาตั้งแต่โอ้โหสมัยอยู่มหาลัยครับ อ่า แล้วก็เครื่องสำรองไฟตัวนี้ สองพัน กว่าบาทนะครับซื้อมาเอาแบบถูกๆเลย นะฮะถ้าแพงถ้าดีก็เป็นหมื่นไม่ไหวครับไม่ไหว แล้วก็ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi กระจาย Wi-Fi กับตัว ปลั๊กเสียบครับมันเป็นเครื่องสำรองไฟด้วยแหละตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่แต่ว่ามันเสียแล้วใช้ไม่ได้แล้วก็เอามาใช้เสียบได้อยู่แต่ใช้สำรองไฟไม่ได้แล้วนะฮะ ประมาณนั้นนะครับผมแล้วนี่ฮะ ไมค์ครับ เป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับนี่ฮะ ไมค์คอนเดนเซอร์อ่า ของ Signo นะครับผมตัวนี้ผมใช้อยู่ Signo ก่อนหน้านี้ผมใช้ของไอจำไม่ได้แล้วช่างเถอะแต่เป็นไมค์คอนเดนเซอร์เหมือนกันนะฮะ ตัวรับเสียงมันจะอยู่ด้านนี้ หันหน้าเข้ากับหน้าผมนะครับ เมื่อก่อนตอนใหม่ๆเนี่ย ผมหันประมาณอย่างเงี้ยจ่อหน้าเข้าก็ว่าอยู่ทำไมรับเสียงไม่ค่อยได้มันต้องหันนี่ด้านรับเสียงอยู่ตรงนี้ครับ ไมค์คอนเดนเซอร์ของเรา Pro Series นะฮะของ Signo นะครับอ่ ตัวที่ผมจะเอามาตัวใหม่นะครับ ก็ ของ ของอะไรนะ NVIDIA นะครับผม สามสามศูนย์ นะฮะ น่าจะดีครับ เพราะว่ามันรับเสียงใกล้มากนะครับผมที่ผมลองดูสเปคแล้วก็ลองดูรีวิวใกล้ใกล้ถึงขนาดที่ว่า อ่ะไมค์อยู่นี่ใช่ไหมผมต้องเอาปากไปจ่อประมาณเนี้ยนี่นี่นี่ประมาณนี้ปากปากอยู่ตรงเนี้ย แล้วไมค์อยู่นี่แล้วก็ไมค์ต้องหันหน้าเข้ากับปากด้วยนะไม่ได้มาแบบด้านข้างอย่างนี้แล้วนะครับ แล้วเสียงเนี่ย มันจะเก็บ เก็บแบบเงียบมากนะครับไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงกาเข้ามาเลยนะฮะเออเพราะมันเป็นไมค์แบบคาร์ดิออยนะครับอ่า เป็นไมค์ที่รับเสียงด้านเดียวแล้วก็รับเสียงแคบมากๆด้วยครับแต่ประเด็นคือผมไม่แน่ใจว่าไมค์ตัวใหม่เนี่ยที่ผมกำลังรอซื้อรอเงินข้าวโพดออกเนี่ย มันจะ มันจะทำให้เสียงที่ผมอัดไปเนี่ยทุ้มหรืออุ้มหรือว่าอะไรยังไงมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะผมยังไม่เคยลอง เออ ที่สำคัญที่ผม จะเอาของ NVIDIA เพราะว่านี่ฮะ ผมอยากได้เสียบแบบนี้จริงๆไมค์สมัยนี้เนี่ยมันจะเป็น ยู เอส บี กันหมดละ จะเสียบต่อเข้าตรงนี้ได้เลย แต่ว่า ของผมยังอยากที่จะเนี่ยเรามีเครื่องนี้แล้วอะเรามีตัว เรามีตัวรุ่น Scarlett ตัวนี้อยู่แล้วอะเราก็เลยอยากจะใช้ให้มันเป็นประโยชน์บ้างก็เลยพยายามหาไมค์ที่สามารถเข้ากับไอ้เจ้าเครื่องนี้ได้จริงๆมันก็จะมีไมโครโฟนอีกหลายตัวนะที่สามารถเข้าได้แต่ที่ผมเลือก NVIDIA ตัว ที่ผมกำลังเล็งอยู่ที่ผมเลือกตัวนั้นเพราะว่าเออมันน่าจะเก็บเสียงดีเพราะว่าดูในรีวิว ดูบางช่องที่เขาทำแล้วแบบโอ้โห เฮ้ยเสียงมันไม่เข้าเลยนะดีดนิ้วอยู่ด้านหลัง เสียงไม่เข้าเลยก็เลยเออน่าจะน่าจะดีครับประมาณนั้นนะครับผมคิดว่านะครับเดือนหน้านะฮะอาจจะประมาณสิ้นเดือนนะครับได้แน่นอนครับ ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงแปลกๆใหม่ๆหรือว่าอาจจะเสียงอู้เสียงอะไรเนี่ยก็จะได้รู้กันนะครับในเดือนหน้านะครับว่า มัน ไมค์ที่ซื้อมาตัวใหม่มันดีแค่ไหนน่าจะประมาณสิ้นเดือนนะครับกว่าจะได้ใช้อาจจะต้นเดือนก็ได้รอรอของส่งมานะครับผม อันนี้เจ๊หงนะครับผม ส่วนเจ้าแฮมเมอร์ไปแล้วนะครับไปเมื่อเช้า น่าสงสารมาก น้องไม่กินอะไรมาประมาณ สองสาม วันนะครับ หลังจากที่ไม่กินอะไร สองสาม วันก็คือนิ่งๆน้องจะอ้วกอยู่ตลอดนะครับฝังทางด้านหลังบ้านนะครับ อันนั้นเป็นฟูบหมานะครับฟูบน้องหมาเอาไว้นอนตอนกลางคืนนะครับน้องจะไม่กินอะไรฮะอันนี้เป็นสวนนะครับไม่ได้ไม่ได้เล่าเรื่องน้องสักที สวนของผมนะครับ ปลูกนิดๆหน่อยๆนี่ก็จะเป็นพวกมะเขือนะบ้านนี้กินมะเขือกันเยอะมาก <laughs> ไม่รู้ทำไมแล้วก็มีพริกนะครับประมาณนั้นนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมพาไปดูหลุมน้องแฮมเมอร์สงสารแต่ก็โอเคแล้วครับน้องไปดีแล้วนะครับผมไม่อยู่แล้วนะฮะนี่ฮะคือหลุมของน้องแฮมเมอร์ ฝังกันเมื่อเช้านะครับผมเอาไม้มาปิดเอาไม้มาวางไว้ด้วยเพราะว่ากันตัวอื่นๆเขาจะไปขุดขึ้นมานะเดี๋ยวจะกลายเป็นหมาซอมบี้นะว่าไปนะฮะก็ สองสามวันมานี้น้องเขาไม่กินอะไรแล้วก็อ้วกนะครับ ก็รู้ก็พยายามหาสาเหตุอยู่ว่ามาจากอาจจะกินกระดูกติดหรือเปล่ากระดูกติดคอหรือเปล่าแต่กระดูกชิ้นเล็กนะก็ไม่น่าเป็นอะไรตัวอื่นก็ไม่เป็นนะครับแล้วก็น้องก็ซึมๆนิ่งๆครับจากตอนแรกที่แบบเฮ้ยเหมือนจะหายดีแล้วนะฮะ ก็มาซึมมานิ่งแล้วก็เริ่มไม่กินอะไรอ้วกแล้วสุดท้ายก็คือตอนเช้าครับนอนนิ่งเลย แต่ยังหายใจอยู่ยังมองไปมองมาอยู่ พ่อครับผมพ่อแฟนก็ คือเดินเข้าไปแหละ ก็ไปบอกกับน้องว่าเออถ้าเกิดไม่ไหวแล้วก็ ไปนะไม่เป็นไรนะคือแบบเป็นประมาณว่าเออ ไม่ต้องฝืนไม่ต้องอะไรนะปล่อยตัวตามสบายอะไรเงี้ยน้องก็ไปเลยนะครับประมาณนั้น